สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไม่มีหันฝีมือนะคะ เป็นคลิปที่ส้มบันทึกเองตอนที่เดินทางนะคะไปชลบุรีนะ ออกเดินทางนะคะช่วงประมาณ 3 ทุ่มกว่านะคะ เดินทางไปสอบกพ.ค่ะ เป็นโอกาสนานมากที่แบบ ไม่ได้เดินทางไปที่ต่างๆตัวคนเดียว หลายปีแล้วอะค่ะ ประสบกับร่างกายตัวเองไม่แข็งแรงด้วย แล้วก็ ไม่ค่อยมีจังหวะที่แบบได้ไปสถานที่ต่างๆ ก็มีแต่เดินทางไปสอบเนี่ยแหละค่ะที่ได้ไป บรรยากาศค่ะ ที่โคราช บ้านบขส.โคราชเนาะ แล้วก็มานี่ถึงบขส.ชลบุรีแล้ว ก็เดินทางมาถึงช่วงตี 3นะคะ ก็นั่งรอจนสว่างอ่ะ
ในตัวหอนะคะก็คือ
นี่คือบรรยากาศ
ชื่อหอเมืองทองนะคะ
ภายใน หอ
หอเมืองทองอยู่ที่ชลบุรีนะ
หรือเรียกว่าอพาร์ตเมนต์ก็ได้เนาะ
เราเหมือนจะรู้แล้วแหละ
ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ เพราะว่า ส้มเห็น
สะอาดมาก
สถานที่สอบปุ๊บ ก็
มีแอร์กีด้วยนะ
หาหอพักหาบ้านพักที่อยู่ใกล้เคียงเลย และบังเอิญมันมีชื่อบ้านพักเนี่ยอยู่ในแผนที่ที่ส้ม search พอดีเป็นแผนที่ของกพ.นะคะ
ของมาในอ่างล้างมือ
หาเจอในนั้นก็เลยว่าอ่ะลองถามดู
กระจกแล้วค่ะ สวย แล้วก็มีห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้
สุดท้ายมีห้องว่าง
ล้างเสื้อผ้าพับผ้าได้
ก็เลยรีบจองเลยค่ะ
ก็ถือว่าโอนะเธอ
รีบจองเลย
มีที่วางผ้าด้วย
แม่บ้านก็ใจดีนะคะ
หน้าต่างน่ารัก
แม่บ้านใจดี
ดูจากเพดาน
เจ้าของบ้านก็น่ารักค่ะ
อลังการนะจ๊ะ
บรรยากาศแบบเหมือนในกึ่งๆในครอบครัว คุยกันน่ารัก
โอ้นี่
แล้วข้างในอ่ะ
บนกระจกก็ใช้
มี เขาเรียกอะไรโต๊ะรีดผ้าฟรีด้วย จัดการให้เลยลูกแบบ ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่เสร็จแล้วต้นก็นั่งรถมอไซค์นะคะ มีหมายเรียกนะคะก็มา แล้วโชคดีมากที่เจอน้าผู้หญิงก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ เราปลอดภัยอย่างน้อยก็ไม่ทำร้ายเราแน่นอน อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ เพราะเราก็ปากผีด้วยเนาะ นี่นะก็พาไปแวะค่ะ ตอนแรกขอน้าพาไปไหว้ศาลหลักเมือง น้าก็เลยถามว่าอยากไปเที่ยวต่อไหมลูก ก็เลยออกไปก็ไปค่ะแม่ ก็เลยได้มาถ่ายรูป แล้วก็ น้าแนะนำพามาไหว้หลวงพ่อโตค่ะ นี่น้าคนนี้เลยค่ะ ท่านบอกศักดิ์สิทธิ์นะอยู่ที่เนี่ย ขออะไรก็ขอนะลูก ขอแล้วมาแก้บนทีหลังนะ ส้มก็เลยใช้การแบบขอแบบลอยๆค่ะ เนื่องจากเราเดินทางมาสอบเนาะ เราก็อยากประสบความสำเร็จ ก็ขอพรท่าน เอาจริงถือว่า เป็นความโชคดีนะคะ ที่ โทรเรียก มอเตอร์ไซค์รับจ้างปุ๊บ เราได้เบอร์ของน้าคนนี้ น้าใจดีมากค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่า ส้มกับน้าน่ะเสียเวลาอยู่ในวัดเนี่ย นานเกือบ2 ชั่วโมงอะ ลองคิดดูสิ เนี่ย มีองค์พระทันใจ แล้วก็เข้าไปสะเดาะเคราะห์ด้านในนะคะ แล้วก็มากราบไหว้องค์พระนอนค่ะ ศักดิ์สิทธิ์มาก คือไม่คิดว่าแบบ เราจะโชคดีขนาดเนี้ย ได้มากราบไหว้ท่าน ขอท่านปกปักคุ้มครอง ข้างในดูสิคะมีคนมาไหว้พระขอพรเต็มเลย ก็กราบไหว้สวดบทพระมหาจักรพรรดิ สวดบทสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา เอาจริงๆได้มาจุดนี้คือแบบดีใจมากๆค่ะ แล้วดูอาคารนะคะ ดูอาคารด้านใน สวยมาก อ้อ ด้านหลังนะคะจะมีฆ้องนะคะ ตีฆ้องสะเดาะเคราะห์ด้วย ดูสิ บรรยากาศดีมาก คือถือว่าเป็นการแบบ โชคดีมาก ได้เดินทางมาทำบุญมาท่องเที่ยว พร้อมในตัวเลย อันนี้ภาพที่น้าพาถ่ายภาพค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ชลบุรี